หนึ่งพ่อก็ไม่มีให้ เออ แล้วได้อะไรฮะ
ใช่ ก็อยู่กับพวกนั้นหนูมีความสุขดี อยู่ที่บ้านพ่อกับแม่ก็เอาแต่ใช้ น่าเบื่อ
พ่อก็คิดว่ามันก็แค่เรื่องเล็กๆ อย่างการหยิบรีโมททีวีหรือการไปเอาพัสดุหน้าบ้านให้พ่อเอง แม่เขาก็แค่ให้ช่วยกรอกน้ำ
ก็หนูไม่อยากทำสักอย่าง อย่ามาบังคับหนู จะว่าอกตัญญูก็ได้ ยังไงก็ไม่ใช่ลูกรักพ่ออยู่แล้ว กตัญญูไปก็ไม่เห็นได้อะไรสักอย่าง ขอไอโฟนสิบห้า Pro Max ก็ไม่ให้ ผิงผิงใจเย็นๆก่อนไหมน้องสาวพี่ มีอะไรก็ค่อยๆพูดกัน ไม่ต้องมายุ่ง
หมวย พี่สาวผิงผิงเด็กหญิงสุดใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นต่างกับน้องสาวที่ เออ
ถ้าอยากไปมากนักก็ไปเลยจะได้รู้ว่าคนอื่นนอกบ้านรักแกเข้าใจบ้างไหม
คุณแม่ขี้บ่น ตะโกนมาจากในครัว ด้วยประโยคดังกล่าวผิงผิงเลยตอบกลับว่า หลังจากนั้น มีเด็กแว้นสามคนเป็นเพื่อนรักของผิงผิงสามคนนี้จะเปลี่ยนให้ผิงผิงกลายเป็นสกอย พาหนะคู่ใจของพวกเขา ม้าสีหมอก ม้านิลมังกร
นี่คือบ้านของผิงผิงใช่ไหม
อืมใช่ที่นี่แน่
พวกเองว่าวันนี้มันจะออกมาไหมทุกทีเราไม่เคยเห็นมาถึงบ้าน
เคาะประตูเคาะสิครับเอฟเฟกต์เคาะแล้วเคาะสิครับ
อ้าวมากันแล้วเหรอ วันนี้ไปไหนกันดี
ไปห้างในหมู่บ้านแล้วกัน มีห้างโลตัสมาเปิดใหม่ด้วย
หลบลิขสิทธิ์นะครับไม่มีโลตัส
ๆใช่ใช่ตอนเราขับผ่านมาหน้าเดินอยู่นะ
ว่าแต่วันนี้จะกลับกี่โมงดีคราวที่แล้วเธอไปกับพวกเราแป๊บเดียวเองนะ
ไม่รู้สิ แต่วันนี้เราไม่อยากกลับบ้าน เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยคิดแล้วกัน
หลังจากนั้นพวกเขาเลยเตรียมสตาร์ทเวฟพัน อาร์ อาร์ ออกไป
เฮ้อวันนี้มันร้อนจริงๆเลยกว่าจะถึง
ตัดกลับมาณที่บ้าน เสี่ยบรรเจิดกำลังคุยกับ คุณแม่สมรกับหมวยพี่สาวของผิงผิง ออกอะไรฟังคนพากย์ด้วย
ลูกสาวคนนี้นี่ทำไมกันนะ เราไม่ได้ใช้อะไรเขามากมายเลย จริงๆที่เราให้เขาช่วยหยิบนู่นจับนี่ ก็เพราะอยากให้เขาเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่นบ้าง
คงต้องให้เวลาลูกหน่อยนะคะคุณ ขนาดกับคนในบ้านยังไม่เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือหรือแสดงความกตัญญูเลย ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ
หมวยเห็นด้วยกับพ่อแม่นะคะ เพราะหมวยเองก็เรียนรู้ที่จะช่วยคนในบ้านก่อน เรียนรู้ที่จะแสดงความกตัญญู หมวยเลยคิดได้ว่ากับคนอื่นที่เขาช่วยเราหรือดูแลเรา ถ้าเรามีโอกาสเราก็จะช่วยเหลือเขาได้ นั่นคงเป็นความกตัญญูใช่ไหมคะ
ใช่จ้า แม่ก็อยากให้ผิงผิงใช้ชีวิตในสังคมโดยเห็นคุณค่าของสิ่งต่างๆบ้างเท่านั้นเอง บางอย่างเราก็ไม่ต้องเห็นผลตอบแทนในทันทีหรอก
เพราะความกตัญญูจะทำให้คนอื่นอยากช่วยเหลือเราก่อนไงลูก และมันทำให้เราเรียนรู้คุณค่าของการรับมาและมอบออกไปได้ด้วย
ฉันก็เสียใจที่พูดแบบนั้นกับมันนะ ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นไงบ้าง
สิบนาทีหลังจากผิงผิงไปเดินโลตุสแล้ว ผิงผิงได้รู้ว่าการที่ทะเลาะกับพ่อและแม่มีผลร้ายอย่างหนึ่ง ผิงผิงไม่ได้ตังค์เลย
แกแกเด็กพวกนั้นมาอีกแล้ว เฮ้อทำไมไม่เอาเวลาไปอ่านหนังสือหรือเพิ่มความรู้ให้ตัวเองกันนะ จริงแกขับรถมาน่ะท่อก็เสียงดังแสบหูมากเลย โดยเฉพาะผิงผิงเฮ้อหัวมันก็ดีนะ วันก่อนที่มันมาเดินตลาดกับแม่แล้วฉันก็กำลังเก็บร้านพอดี มันก็มาช่วยเก็บ เนี่ยขนาดลูกฉันไอ้เจ้าภูมิยังชอบเลย
พี่กับน้องทำไมต่างกันขนาดนี้กันนะ ของฉันคราวนู้นที่ฉันกำลังจะตั้งร้าน มันก็มาช่วยฉัน ฉันก็เลยให้ขนมมันไป ลูกชายก็ปลื้มๆหมวยอยู่เหมือนกัน
เหมือนพวกนั้นนะเขาจะพูดถึงพี่แกอยู่นะ
ใช่ใช่ก็แค่ไม่ได้ช่วยพ่อแม่เองอะทำไมอะ
ช่วยไปก็ไม่ได้อะไร ขอมอไซค์ใหม่ก็ไม่ให้ ว่าแต่ดิงดิงจะกลับกี่โมงหรอวันนี้
เราจะกลับดึกๆ ยังไงเราก็ไม่ใช่ลูกรักเขาอยู่แล้ว
ดีดีเราจะพาไปเจอเพื่อนใหม่
ต่อไปบุคคลสามคนนี้จะทำให้ผิงผิงกลายเป็นสก๊อยเต็มตัว ต่อไป ได้เวลา เง้น มีรถเบรกกระทันหัน พวกเขาไม่ทันระวัง จากนั้นจึง ทุกคนได้หนีผิงผิงไป พวกเขาอยู่กับผิงผิง เพราะว่าผิงผิงออกตังค์ให้พวกเขา กินกะเพราหมูกรอบก็ไม่จ่าย กิน เค เอฟ ซี ก็ไม่จ่าย กินอะไรไม่เคยจ่าย จากนั้น ด้วยความช่วยเหลือของบุคคลปริศนาท่านหนึ่ง เขา ตัวเล็กใส่เสื้อกล้าม ใส่ขาสั้น ชอบยิ้ม พูดไม่รู้เรื่อง เรียนไม่ตั้งใจ เอาแต่คุย เมื่อไหร่จะตั้งใจเฮ้ย แต่เขาก็เป็นคนดี เขาได้พาผิงผิงไปส่งโรงพยาบาล พาผิงผิงไป พาผิงผิงไป พาผิงผิงไม่ใช่ให้ผิงผิงพาเฮ้ย ฟังนี้
ตื่นแล้วเหรอลูก
จากนั้นผิงผิงจึงรู้ตัวอีกทีก็ไปโผล่โรงพยาบาล โดยมีแค่พ่อแม่พี่สาวคอยอยู่ข้างๆ
แม่ขอโทษลูกด้วยนะที่ไล่ลูกไปจนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น หนูเองก็ผิดที่ประชดประชัน สุดท้ายพอมีอะไรขึ้นมาจริงๆ ก็มีแค่พ่อแม่แล้วก็พี่เนี่ยที่อยู่กับหนู ใช่เลยน้องพี่ สุดท้ายคนอื่นก็คือคนอื่น ขนาดกับคนในบ้านเองหนูยังไม่เห็นค่าและกตัญญูเลย คนอื่นๆที่เขาเข้ามาบางคนก็แค่ผลประโยชน์เท่านั้นแหละ เหมือนที่หนูเลี้ยงเพื่อนพวกนั้น พวกนั้นเลยมองหนูเป็นเพื่อนไง หนูเข้าใจแล้ว ความกตัญญูมันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายมากเลย กตัญญูในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้องทำดีเอาหน้ากับพ่อแม่หรือผู้ใหญ่เท่านั้น แต่มันหมายถึงการเริ่มตอบแทนบุญคุณ โดยสามารถเริ่มได้จากคนในครอบครัว จากนั้นจึงเรียนรู้การได้รับและการได้ตอบแทนกลับคืนไปแก่คนอื่นๆ
เราได้รับสิ่งต่างๆตั้งแต่เกิดนะครับ การกตัญญูเป็นก้าวแรกของการเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่และมอบออกไปนะครับ วันนี้ละครสั้นเรื่องกตัญญูจึงรู้คุณขอจบเพียงเท่านี้นะครับ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ